Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please any negative
สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาทำให้วิดีโอค่อยๆ Fade จากชัดไปเป็นเบลอ แล้วก็ Fade จากเบลอกลับมาเป็นชัด ด้วยโปรแกรม Davinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหลักการที่เราจะใช้ทำในวันนี้ก็คือ เราจะใช้ OpenFX บวกกับการใส่ Keyframe ให้มันครับ ขั้นตอนในการทำอันดับแรกนะครับ ให้ไปที่ Effect Library มุมซ้ายบนครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปคลิกที่ OpenFX ตรงนี้ครับ ทางขวามือมันก็จะมี OpenFX หลายตัวให้เราเลือกใช้ ผมจะเลือกเป็น Gaussian Blur นะครับ ผมก็จะคลิกที่ Effect อันนี้ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่คลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์เลยครับ เดี๋ยวผมจะลอง playback ให้ดูครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าวิดีโอของเราทั้งหมดมันก็จะเบลอ ซึ่งมันเกิดจากการที่เราใส่เอฟเฟกต์เบลอเข้าไปเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ต่อไปเราจะไปใส่ keyframe ให้มันครับ วิธีการก็คือให้มาคลิกที่คลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ หลังจากนั้นก็ไปคลิกที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของแถบเครื่องมือของ Inspector ครับ อันที่ สาม มันจะเขียนว่า Effect ให้คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะเห็น Effect Gaussian Blur ที่เราเพิ่งใส่เข้าไป ต่อไปครับ ให้เรากลับมาที่ Timeline ครับ ให้คลิกแล้วก็เลื่อน Playhead ไปยังตำแหน่งที่เราคิดว่าจะให้มันเริ่ม Fade ไปเบลอครับ สมมุติว่าผมเอาวินาทีที่ หนึ่ง ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้กลับมาที่ Gaussian Blur เหมือนเดิมนะครับ ให้คลิกลากสไลด์ตรงนี้ครับ ลากมาทางซ้ายจนสุด จะเห็นว่าวิดีโอมันก็จะชัดขึ้น เสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่จุด keyframe ข้างหลังตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งที ซึ่งการคลิกใส่ครั้งนี้มันก็จะสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าเราติ๊กถูกตรงนี้ไว้ ซึ่งมันก็จะลิงก์ซึ่งกันและกัน ต่อไปครับ ให้กลับมาที่ไทม์ไลน์ครับ ให้ลาก playhead มาในตำแหน่งที่คิดว่าเราอยากจะให้มันเริ่มเบลอครับ ผมจะเอาวินาทีที่ สอง ตรงนี้แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็ให้กลับมาที่ Gaussian Blur เหมือนเดิมครับ ให้คลิกลากที่สไลด์ไปทางขวาครับ เลือกระดับความเบลอที่เราต้องการ เราสามารถคลิกที่ช่องนี้แล้วก็ใส่ค่าก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปให้กลับมาที่ไทม์ไลน์เหมือนเดิมครับ คลิกลาก playhead มาในตำแหน่งที่คิดว่าจะให้มันหยุดเบลอ สมมุติว่าผมเอาที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นให้กลับไปที่ Gaussian Blur เหมือนเดิมครับ ให้มาคลิกเพื่อใส่ keyframe ให้มันครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีแดงขึ้นแบบนี้ ต่อไปให้กลับมาที่ไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งครับ คลิกลาก playhead ไปในตำแหน่งที่เราอยากจะให้มันชัด สมมุติว่าผมเอาที่ประมาณนี้แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่ Gaussian Blur คลิกที่สไลด์นี้ครับ แล้วก็ลากมาทางซ้ายจนสุด เพื่อ mark ตำแหน่งว่าที่ playhead ตรงนี้ให้มันชัด จะเห็นว่า keyframe มันจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัติครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองไป playback ดูผลลัพธ์กันครับ จะเห็นว่าช่วงแรกมันจะชัดใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆ Fade มาเบลอ เสร็จแล้วก็จะเบลออยู่ช่วงหนึ่งจนกลับมา Fade มาชัดอีก สำหรับเทคนิคการทำแบบนี้ครับ มันจะเหมาะมากเวลาเราไปทำเพื่อใส่ title เราจะทำให้ title ของเราน่าดูยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะลองใส่ title เข้าไปอีกหน่อยครับ ผมก็จะคลิกขยายมาอีกนิดนึง แล้วก็มาที่ Effect Library เหมือนเดิมครับ มาที่ Title แล้วก็เลือก Title ที่ต้องการ สมมุติว่าผมเอาตัวนี้แล้วกันครับ คลิกแล้วก็ลากเข้ามาใส่ แล้วผมก็จะไปคลิกที่ Text อันนี้ครับ ไปที่ Inspector แล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา Playback ดูผลลัพธ์กันครับ สำหรับวิธีการทำในวันนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเอฟเฟกต์ตัวอื่นก็ได้เช่นกัน และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.